ขอให้ทุกคนโชคดีกับการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ อาจารย์เป็นไง
จับมาเดินแบบ
พ่อรออาจารย์ด้วยอาจารย์อ่ะ
จานเดินนี่เลยนะ
ไม่ดูไม่
เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพมุมสูงนะครับ อันนี้คือผมเอาคลิปมาจาก TikTok นะครับ โอ้โห เป็นยังไงครับทุกคน คือผมดูไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า
จานเก่งเลย
ขนลุกอ่ะ
เดินนู่นเลย
หนูจะไม่ดูพื้นนะจะไม่จับพื้นนะ
ดูแม่แม่เป็นยังไง
ไม่จับพื้นมันก็ไม่ตื่นเต้นอะกะ โอ้สะพานไปไหน มีสะพานอ๋อสะพาน
มองไม่ได้เลยจริงๆมองแล้วเดินไม่ได้เลยอะ ดูข้างหน้าไปไหว้หลวงพ่อกันดีกว่า ดูนุ่มขนลุกเลยจริงขานุ่มอ่อนเลย
อาจารย์นึกถึงกาแฟอย่างเดียวอ่ะ ต้องอย่างนี้มันลงมันจะเห็นไง
แม่มองเห็นแล้วอะ มองไม่ได้เลยอะจริงบอกเลย มันมันเครียดมากเลยอะ
เดินอาจารย์สบายกะมันมีเหล็กอยู่กะ
โอ้โห แม่เป็นไงแม่เป็นไง
แต่ก็ที่เสียวขาอยู่เหมือนกันนะเดินเนี่ย
อาจารย์เหรียญตกหรือเปล่าอาจารย์เหรียญตกหรือเปล่า
พยายามไม่ต้องดู
ตาย
คนเดินสบายคนพามาเสียใจ
จริงๆมันมัน มันมองไม่ได้เลยอ่ะ
อาจารย์ทำไมใจสิ
อาจารย์เก่งเลย
อาจารย์ไม่ดูไง
อาจารย์เคยดูเคยอยู่ห้องดับจิตแล้วอะ
อาจารย์เดินสบายเลย
เสร็จแล้วโอ้ขนลุกว่ะเฮ้ย โอ้ย
เดินตรงนั้นยังดีกับมันมีเหล็กอ่ะ
คือบอกว่ามองไม่ได้เลยตอนเนี้ย ต้องเป็นต้องเป็นคนเชิดหน้าขึ้นแล้วก็ยิงๆหน่อย ไม่สามารถเอาลงได้เลยตอนนี้บอกเลย นะต่อให้เราเล่นกีฬาแข็งแรงกล้าหาญบุกป่า มันก็ต้อแตะเหมือนกันมัน
ขาอ่อนอ่ะ
ขาอ่อนจริงมองไม่ได้เลยคือถ้ามองเท้าเนี่ยเครียดเลยเอาลองดูของพ่อข้างหลังแล้วกัน
ไม่ดูไม่ดูเท้า
ขาอ่อนแล้วใจวิววิววิวอ่ะ
มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
พยายามจะไม่ดูเท้าลูก
โอ้โห
ดูตั้งแต่หัวพระลูก
เราดูอ่ะเราดูตลอดเลยเนี่ย
ชีวิตอะ แต่ก็พ่อเป็นคนแบบเล่น
กลัวเหมือนกัน
สวนส วนสนุกได้โอ้ยเห็นแล้วเห็นอีกแล้วโอ้ย
กลัวเหมือนกันแต่ว่า
แค่เห็นเงาสะท้อนในกล้องยังเครียดเลยอ่ะตอนนี้ใส่แว่นมองไปทางนี้นะ
โอ้ถ้าไปนู่น
ผมมองไปทางมองนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
ไป ไปสุพรรณวิ่งมาโทก ลงวันนั้นเลยสุพรรณน่ะ
โอ้โห
ที่เป็น สุพรรณคำหาย
เป็นไงแม่โอ้โหบรรยากาศ
ดูสบาย
อาจารย์สบายเลย
อะไรฮะ เดินตรงไหนก็ได้แต่มองไม่ได้อาจารย์ตอนเนี้ย
เขาเดินเส้นนี้กันหมดเลย
มองอะไรไม่ได้เลย ผมมองไม่ได้เลยอ่ะ ถอดมาเพราะว่าอันนี้มันเหยียบกระจกอย่างเดียวเดี๋ยวมันเปื้อน
เดี๋ยวมันมีเศษ
เพราะว่าคนมาเช็ดก็ยากเหมือนกัน
ทราย
ใช่ใช่คนไม่ใช่ก็เสียวเหมือนกันใช่
เอาใหม่นะ
แม่ยิ้มไม่ออก
หัวใจจะวาย
ไม่
ถอดถอดผ้าไปที่ข้ามไปนู่นไง
รูปที่เขาถ่ายนี่เขามีนี่ ถ้าจะเอาเนี่ยแต่
เพราะมีคนอ้วนขาจะไปอยู่ต้นไม้ของ
เป็นเจ้าภาพก็ได้ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เข้าบรรยากาศพอดีเลย